สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับผมกับช่อง KhnMeuxng TOY ครับนี่วันนี้ก็ ที่เกริ่นไว้ในคลิป อ่า คลิปก่อนหน้านี้ครับ ว่า จะมีตัวเป็นงาน ฟิล์มเกลือ ก็มาแล้วครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ จากช่องของเราเลย KhnMeuxng TOY ครับผม โอเคมาครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม วันนี้ก็ ผมภูมิใจนำเสนอจริงๆครับ ถือว่า สวยมากๆเลยครับ ผมเห็นกล่องแล้วแบบ ไปไปดูกันดีกว่าครับ นี่ครับผมมาแล้วครับ เป็นงานเกอร์ฟิล์มครับ ตัวนี้มีเป็นงานจาก MS General นะครับ ก็นี่ครับตัวเป็นตัว GUAN YO ครับผมก่อนหน้านี้จะเป็นจูล่ง ซึ่งผม พีไม่ทันครับ พอดีมาเห็น GUAN YO ก็เลย จัดมาเลย รู้สึกว่าต่อจาก GUAN YO จะเป็นอ่า จะเป็นจะเป็นจะเป็น เล่าปี่มั้งครับ โอเคผมไม่แน่ใจครับ แต่ว่า มีมาแน่นอนนะผม โอเครอบนี้ผมพีทันแน่ๆครับ ก็อย่างตัวนี้เลยครับ GUAN YO อ่ากล่องนี้เป็นกล่องเวอร์ชั่นนี่นะครับ Deluxe Version นะครับ เพราะว่าจะเป็น เวอร์ชันที่ มีหัวมังกรครับ เพิ่มมาให้ครับ จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันเราตอนนี้ก็ เรามาดูรอบๆกล่องกันดีกว่าครับ นี่จะเป็นด้านหน้ากล่อง ก็จะเป็นตัวน้อง GUAN YO ธีมก็จะเป็นสีเขียว ครับด้านหน้ากล่อง นี่ครับรหัส จี เอส ศูนย์หรือ G A M G M G ศูนย์ สอง ดูรอบๆกล่องกันดีกว่านะครับ มา ครับส่วนด้านข้างกล่อง นี่ก็จะเป็น เขียนว่า GUAN YO ก็เป็นรูป ถัดมา นี่จะเป็นตัวของ อ่า GUAN YO ครับ นี่ก็จะเป็น เป็นตัวเกอร์เฟรมของเราเองครับ นี่ด้านหน้าส่วนด้านหลัง นี่ก็จะเป็นเวอร์ชันที่สวมเกราะ เรียบร้อยเลย อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น ธรรมดานะครับ จะมีมังกรแค่หนึ่งตัว เดี๋ยวไปดูเวอร์ชันพิเศษคือกล่องนี้ครับจะเป็นเวอร์ชันพิเศษครับ ด้านข้างก็เนี่ยมีบอกมาให้ครับ Product ภาษาจีนผมอ่านไม่เป็นครับ แต่น่าจะรู้คือนี่รหัสรุ่นครับ เอ็ม ศูนย์ สอง แล้วก็ วัสดุ พี เอส เอ บี เอส พอม พี วี เอส แล้วก็นี่เป็นภาษา จีน ผมก็อ่านไม่ออก แล้วก็มีบาร์โค้ดมาให้ครับ add ไลน์ แล้วก็ WeChat แล้วก็เป็นบาร์โค้ดประมาณนี้ครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรครับ ก็ เหมือนอีกด้านหนึ่งครับ นี่ นี่คือที่ผมพูดไว้ครับ กล่องนี้จะเป็นตัว อ่า deluxe version คือเวอร์ชันแบบพิเศษครับ เพิ่มหัวมังกรมาให้อีก กี่หัวเนี่ย ห้าหัว รวมทั้งหมดก็เป็นหกหัว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามังกรที่เพิ่มมาเนี่ย มันจะเป็นเฉพาะหัวหรือมาทั้งตัวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูเช็คแผงกันอีกทีครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าด้านหลัง นี่ก็จะบอกว่าส่วนต้นขาเนี่ยสามารถ โอ้โห ขยับได้เกือบติดขาเลยนะครับ แล้วก็มีเป็น booster ด้านหลัง แล้วก็หัวมังกรครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของหางมังกร โอเค เราไปแกะกล่องกันดีกว่าครับผม ไป เปิดกล่องกันดีกว่า อ๋อ โอเคครับ มีต้องใช้เป็นคัตเตอร์ แป๊บหนึ่งนะ เราได้อุปกรณ์มาแล้ว มาทำการแกะกันดีกว่า คือกล่องมันเนี่ย เท่าที่ผมมีงานพวก เรียกว่างาน girl frame เนี่ยแบบง่ายดีครับ เป็นงานพวกเนี้ย คือผมว่ากล่องเนี่ย ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะครับ คือกล่องแบบโคตรใหญ่ ใหญ่กว่า เอ็ม จี Gundam อีกครับ ดูขนาดกล่องผมจะวัดให้ดูนะครับ หนึ่งฝ่ามือ เกือบเกือบสองฝ่ามือครับ นี่ เห็นไหมครับ ตีเป็นขนาดกล่องก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสามสิบ ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเซนครับ ห้าสิบคูณ อ่า สี่สิบ ประมาณนั้นครับ โอเคมา เปิดกันเลย น่าจะไอเลยครับ นี่ เจอกับเป็นใบหน้า คือหน้าแบบโคตรดีเลยครับ แต่ว่านี่ก็จะเป็นหน้าแบบว่ามีมาแล้วจากโรงงานแล้วก็หน้าเปล่าๆ คือต้องไปติดสติกเกอร์เอง โอเค มาส่วนถัดมาส่วนนี้ห่อเป็นพิเศษหน่อย น่าจะเป็นส่วนของ ของผมมั้งครับ นี่เป็นส่วนของผม ผมว่าที่ถัดมาคู่มือเราดูกันทีหลังแล้วกัน อ่า นี่ก็เป็นสติกเกอร์ เหมือนจะเป็นสติกเกอร์น้ำนะครับ โอเค ถัดมานี่จะเป็นแผง part I แผงอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นส่วนของข้อต่ออะไรสักอย่างนะครับ ไป ผ่านไป ถัดมา แผง O น่าจะเป็นฐานมั้งครับ โอเค นี่ถัดมาเป็น part ของมือ นี่ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่ part ถัดมานี่ก็จะเป็นส่วนของ อ่า เอฟเฟกต์ ผมแกะเลยดีกว่าครับ นี่ นี่ครับเป็นส่วนของเอฟเฟกต์เป็น part E นะครับ นี่ก็เป็น part อ่า part G ตัวเนื้อพลาสติกเห็นไหมครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ มีตำหนินิดหน่อยแต่ก็ ใช้ได้ครับผม โอเคถัดมานี่จะเป็นแผง อ่า แกะดูกันดีกว่าครับ เป็น F อ่า เป็น F ทั้งสองแผงเลยครับ นี่ ถัดมา มาดูกันนะครับ part D กับ D เช่นกันครับ มีสอง part โอเค น่าจะเป็นส่วนของ เกาะขามั้งครับเนี่ย เนื้อพลาสติก ไม่มีตำหนิ อ๋อ มีครับ เห็นไหมครับ นี่ตำหนินิดหน่อย เป็นรอยปัดกัดกัด โอเคครับ แผงถัดมา อ่า นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ มีสติกเกอร์มาให้ครับ แผงเล็กๆ แผงถัดมา part แผงน่าจะเป็นตัว H ครับ นี่ น่าจะเป็นส่วนของเกาะ คือเกาะ คือโคตรใหญ่เลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเวลาประกอบมาจะ ตัวสูงขนาดไหนนะ เพราะว่าผมไม่ทัน อ่า พีตัวจูล่งครับ กดอูไปเลยครับ นี่ถัดมาก็เป็น part A part A ครับ ดูจากสีก็น่าจะรู้กันครับ ส่วนของสีเนื้อ ประมาณนี้ครับ อ่า ถัดมานี่เป็นแผง C ครับ นี่แผง C นี่ก็จะเป็นบั้นท้ายขา นอนนะนี่ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นเกาะ เป็นแผง C ครับนี่ เท่าที่ดูคือตำหนิมันมีไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ละแผงเนี่ยดูได้ครับ ไม่น่าเกลียด ถัดมานี่จะเป็นแผง J ครับ นี่ แผง J ดูจากส่วนนี้น่าจะเป็นหัวมังกรครับ เห็นครับมีหยักๆเหมือนจะเป็นฟัน ตำหนิ ไม่มีครับผมแผงนี้ ผมว่าเนื้อพลาสติกคือ บางครั้งบางทีนะ ดีกว่างานแท้อีกครับ งานจีนสมัยเนี่ยมันมันเหมือนมันมันพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ มัน ผมว่าบางตัวเนี่ยดีกว่างานแท้ครับ นี่นี่ก็เป็นแผง J เช่นกันครับ นี่เป็นส่วนของหัวมังกร แล้วก็ อันนี้ก็ J J J ทั้งหมดมีประมาณอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกแผงครับ ฉะนั้นเรามีหัวมังกรอยู่หกหัว โอเคครับ อ่า ถัดมานี้จะเป็นแผง ดูแล้วน่าจะเป็นพวก ข้อต่อมั้งครับเนี่ย แผงเคครับ มีมาให้ประมาณสี่แผงหรือสามแผง เนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกล็ดมังกรหรือเปล่า โอเค ต้องเราไปประกอบกันอีกทีครับ จะได้รู้ว่ามันคือแผงอะไรครับ นี่ครับ อันนี้ก็แผงเคครับ หกหกหก คิดว่า มันมีหกแผงเท่ากับหัว น่าจะเป็น part เดียวกับ ตัวมังกรแน่นอนครับผม ถัดมาอีกสองอัน นี่ก็เป็น part มังกรเช่นกันครับ มีหกแผงเหมือนกันครับ นี่มีส่วนของปาก เห็นไหมครับ ฟันมังกร part L ครับในกล่องก็ มีอะไรมาให้ครับเนี่ย เป็น เป็นเหมือนเหล็กครับ น่าจะทำอะไรสักอย่างครับ ต้องลองไปประกอบอีกทีถึงจะรู้ครับ ชิ้นสุดท้ายที่เราว่าจะดูกันตอนสุดท้ายก็คือเป็น อ่า คู่มือ นี่ คู่มือ คู่มือ โอ้โห มีแบบเป็นการ์ตูนให้ดูด้วยครับ เป็นแบบ มังงะ อ๋อ มังงะแค่ตอนเดียว <laughs> นี่ก็เป็นตัวครับในมังงะ สวยนะครับ ผมว่าถ้าเขาแถมชุดมาชุดแบบจีนๆแบบนี้มาเนี่ย ผมว่า ถ้าใครจำงานอ่าที่เป็นสาวแมงมอง ผมได้ชุดนักเรียนมาครับ ถ้างานนี้แจกชุดแบบนี้มาก็น่าจะ น่าจะดีครับ นี่เวลาประกอบเสร็จก็ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนของมังกร นี่จำนวนแผงทั้งหมด เดี๋ยวผมขออนุญาตนับก่อนนะครับ สามสิบ มีทั้งหมดประมาณสามสิบแผง โอเค เวลาจะประกอบก็สังเกตนะครับ สัญลักษณ์พวกนี้ให้ดีๆเนี่ย เป็นคำเตือน เนี่ยมือ ผมรู้สึกว่ามันให้มือมาน้อยไปหน่อยครับ นี่น่าจะเป็นฐาน โอเคก็นี่ก็เป็นวิธีการประกอบครับ ตรงนี้เรายังไม่รู้ครับ แต่ว่ายอมรับว่า ใบประกอบเนี่ยใหญ่ดูง่ายดีครับ แต่ไม่รู้ว่าการประกอบเนี่ยจะ มีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า หอยกลิ่นพลาสติก กลิ่นใหม่ๆเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆเกล็ดมังกรนี่ครับ เป็นส่วนของลำตัวมังกร นี่ก็เป็นวิธีการติดสติกเกอร์น้ำครับ นี่ตัดมาแช่น้ำไปติด แล้วก็เอา cotton bud ในการ กด อ่าฮะ สังเกตไหมครับ ด้านหลัง น่าจะเป็นตัว ที่น่าจะออกมา ถัดจากนี้ไปนะครับ ดูครับภาพ ตอนนี้ออกมาสองตัวนะครับ คือจูล่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นกวนอู อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเล่าปี่ที่จะออกมาครับ แต่ดูนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ ลองนับดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหมด สิบสอง ตัวครับ คือเรา รอกันได้เลยครับ ต้อง มาครบแน่นอนครับผม สิบสอง ตัว โอเค แต่เท่าที่ดูในนี้คือมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นะครับ เหมือนจะเป็นตัวแบบเพียวๆไปเลยอะ น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ได้ใส่เกราะ โอเคครับผม ไป ไปสรุปกันครับ สรุปกันดีกว่านะครับ สรุป ตัวนี้ เรื่องราคา ตัวนี้ราคาตอนพีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนะครับ เป็นตัวที่เป็นแบบว่า deluxe version นะครับ ส่วนตัวธรรมดาเนี่ย จะลบไปอีก ห้าร้อย บาท คือตัวพิเศษเนี่ยจะแพงกว่าตัวธรรมดาไป ห้าร้อย บาท คือ ห้าร้อย บาทเนี่ยเราได้หัวมังกรมาทั้งหมด ห้า หัว ถามว่าคุ้มไหมก็ ก็คุ้มอยู่นะครับ ห้าร้อย ต้องทำเองก็คงไม่ได้หัวมังกร ห้า หัว โอเค ส่วนเรื่องวัสดุ งานดีครับงานดี ผมว่างานดีกว่า ตัวที่ผมรีวิวอีกครับเนี่ย ที่ผมเคยรีวิวมางานแต่ละแบบแต่ละค่ายเนี่ย ผมว่าค่ายเนี่ย ดีนะครับ เนื้องานเนี่ย ความเงาเนื้อพลาสติกเนี่ย เหมือนของค่ายของของญี่ปุ่นครับ ผมชื่อค่ายชื่อค่ายไม่ได้แต่เป็นงานแบบ อ่า เกอร์เฟรมครับ วัสดุพอๆกันเลยครับ ก็เดี๋ยวไว้รอดูนะครับ จะประกอบทำคลิปประกอบน่าจะประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์ น่าจะนะครับ จะทำไม่ทันนะครับ เพราะว่าดูจากแผงแล้วน่าจะ มันจะนานบริเวณส่วนหัวมังกรเนี่ยนะครับ ส่วนตัวน่าจะแป๊บเดียวครับ น่าจะเสร็จ แต่ว่าตัวมังกรเนี่ยมันเยอะครับผม ดูดิครับ เห็นไหม อันนี้คือแผงของตัวมังกรนะครับ หกแผง โคตรเยอะ หกแผงนี่คือยังไม่นับพวกที่เป็น ด้านด้านส่วนลำตัวนะครับ ลำตัวอีกหกแผง รวมๆแล้วมีสิบสองแผงครับ ที่เป็นส่วนของบริเวณ ส่วนของมังกรเนี่ย ทั้งหมด สิบสอง แผง คือโคตรเยอะ เยอะพอๆเราต่อ เอ็ม จี เลยครับ โอเคผม ยังไงรอติดตามกันนะครับ โอ้โหลิ้นพันแล้ว โอเค รอติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ครับผม กดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากเรา KhnMeuxng TOY ครับผม โอเค ผมไว้เจอกันครับ รอติดตามชมนะครับผม น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ โอเคครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ไปเจอกันครับผม สวัสดีครับ